What is Shopify? ในคลิปนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับ Shopify ทั้งหมด และมันจะเป็นตัวช่วยในการสร้างธุรกิจในฝันของคุณให้เป็นจริง สำหรับใครที่กำลังมองหาแพลตฟอร์มที่จะนำสินค้าเข้าสู่ออนไลน์ ตัวซอฟต์แวร์ของ Shopify ได้ถูกออกแบบมาให้ง่ายต่อการใช้งาน และสามารถทำได้อย่างหลากหลายตามที่คุณและธุรกิจของคุณต้องการค่ะ ลองคิดถึงทุกอย่างที่จำเป็นต่อการทำธุรกิจ คุณอาจจะต้องใช้ช่องทางออนไลน์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางการชำระเงิน ช่องทางการโฆษณา หรือช่องทางการจัดส่งสินค้า ถ้าคุณจะต้องทำทุกอย่างทั้งหมดด้วยตัวคุณเอง แน่นอนว่ามันจะต้องยุ่งยากและใช้เวลานานกว่าที่คุณจะเริ่มธุรกิจได้ แต่ Shopify จะทำให้คุณเข้าถึงทุกเครื่องมือทั้งหมดที่ว่ามา เพียงแค่คุณสมัครสมาชิกแล้ว คุณจะได้รับสิทธิ์ตามนี้ค่ะ Storefront นี่คือหน้าร้านออนไลน์ของคุณค่ะ ตรงนี้คุณสามารถ create web page อัปโหลดบล็อก และแน่นอนว่าเราสามารถขายสินค้าได้บนหน้านี้ค่ะ Payment Processor หรือผู้ให้บริการการชำระเงิน เพื่อความสะดวกในการใช้งานของลูกค้า และไม่ต้องกังวลในเรื่องความปลอดภัย เพราะ Shopify เราคำนึงถึงข้อมูลความปลอดภัยของลูกค้าเป็นสิ่งสำคัญค่ะ Shipping Platform ในส่วนของช่องทางการจัดส่ง เราจะคำนวณเรทค่าส่งตาม location และขนาดของสินค้าค่ะ POS Lite เป็นแอปพลิเคชัน A Point of Sale สำหรับขายสินค้าโดยตรง ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจที่มีหน้าร้านหรือ Pop-up Shop A Marketing Platform จะเป็นตัวเชื่อมและส่งเสริมการขายแบบครบครัน ที่จะเพิ่มช่องทางการสร้างรายได้ ทั้งยังสร้างเครื่องมือ SEO และแคมเปญทางการตลาดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Shop หรือ Google Shopping และสุดท้ายคือส่วนของ Back Office หรือระบบหลังบ้าน รวมไปถึง Shopify Mobile Application ที่จะช่วยรายงาน วิเคราะห์ผลลัพธ์ และยังมีแอปพลิเคชันเสริมต่างๆ และแน่นอนว่าเรามีบริการช่วยเหลือให้คุณตลอด 24 ชั่วโมงทั้ง 7 วันค่ะ เพียงเท่านี้แค่คุณนั่งอยู่ที่บ้าน คุณก็สามารถเริ่มต้นธุรกิจออนไลน์ได้ง่ายๆ ด้วย Shopify นี่เป็นตัวอย่างของธุรกิจบางส่วนที่เลือกใช้ Shopify ค่ะ เช่น ธุรกิจเสื้อผ้า ร้านเฟอร์นิเจอร์ ธุรกิจขายส่ง ธุรกิจประดับยนต์ และอื่นๆ อีกมากมาย ตอนนี้คงรู้เบื้องต้นกันแล้วนะคะว่า Shopify คืออะไร ถ้าอยากเริ่มต้นธุรกิจของคุณ หรืออยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ติดต่อเรามาได้ที่ VTACecommerce สวัสดีค่ะ
ปรึกษาเราได้ที่ VTACecommerce